สวัสดีค่ะ ชื่อท้ารักคุณป่าเวสพงษ์ชื่อว่าวีว่านำมาบวกเลขค่ะ สามบวกสี่เอาสี่ไว้ในใจโชว์ขึ้นมาอีกสี่นิ้วสามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด
อ่าต่อไปอะไรบวกอะไรลูก
หนูคิดก่อนนะ หนึ่งบวกห้า เอาห้าไว้ในใจโชว์ขึ้นมาอีกห้านิ้วหนึ่งแล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็
อ้าวอะไรบวกอะไรอีก
ห้าบวกสี่เอาสี่ไว้ในใจโชว์ขึ้นมาอีกสี่นิ้วห้าแล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า
อันนั้นอะไรบวกอะไรฮะ
เก้าบวกศูนย์ เอาเก้าเหมือนเดิม
เออใช่ถูกต้องค่ะ อะไรต่อคะ
แล้วก็ สองบวกหนึ่งเอาหนึ่งไว้เอาหนึ่งไว้ในใจโชว์ขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้ว สองแล้วก็ สาม
สาม อะไรบวกอะไรคะ
หนูเขียนนี้ก่อนตามรอย
อ่ะ
เขียนตามรอยก่อน ห้าบวกหนึ่งเอาหนึ่งไว้ในใจโชว์ขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วห้าแล้วก็หก
โอ้
ก็ได้สามเหมือนเดิม
โอเค จบแล้วใช่ไหมคะ
เจอแล้วค่ะ
อ่า บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
โอ้โห
<laughs>